สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนกับทุกครอบครัวทางช่อง 3 Family แห่งนี้ทุกคืนเวลาประมาณ 22 น.ถึง 22:30 น.นะคะ วันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากๆค่ะ เราอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ ทั้งที่เราเป็นคนที่ใช้อิเล็กทรอนิกส์ใช้เครื่องมืออุปกรณ์การสื่อสารตู้เย็นโทรทัศน์พัดลมอะไรต่างๆ เต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ แต่นึกไม่ถึงเลยว่าเราจะเป็นคนก่อขยะอิเล็กทรอนิกส์เมื่อสิ่งเหล่านี้หมดคุณค่าในการใช้งานพอท่านเลิกใช้แล้วท่านทิ้ง แต่ทิ้งแล้วไปไหน ท้ายที่สุดถ้าไม่ได้รับการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างถูกต้อง สิ่งเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองและก็ทุกๆบ้านที่ชมอยู่นะคะ คืนนี้เรามาคุยเรื่องขยะอิเล็กทรอนิกส์พิษร้ายใกล้ตัวกันสำหรับ ทุกคนในคืนนี้นะคะ กับแขกรับเชิญของดิฉันดร.ขวัญฤดี โชติชนาทวีวงศ์ผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พูดถึงสถานการณ์ขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะอาจารย์ขวัญ เห็นต้นรายการไปละมันคือรวมทุกๆอย่างเลยใช่ไหมคะอาจารย์ขออาจจะจำแนกให้หน่อยได้ไหมคะว่าอะไรบ้างที่เรียกว่าขยะอิเล็กทรอนิกส์โดยตรง
ค่ะ จริงๆก็คืออุปกรณ์ที่มีพวกโลหะเป็นตัวองค์ประกอบ
ค่ะ
นะคะทีนี้โลหะก็จะมีหลายแบบก็ขึ้นอยู่ว่าจะเป็นตัวไหนนะคะแล้วก็องค์ประกอบของมันเนี่ยก็จะมีชิ้นใหญ่อย่างเช่นโทรทัศน์ก็จะมีองค์ประกอบอยู่ข้างในข้างนอกจะเห็นเป็นเรื่องของพลาสติก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นจอบ้างนะอันนี้ก็จะแยกกันไปแต่
ค่ะ
อีกอันที่เราเล็กมากก็คือพวกแบตเตอรี่
ค่ะ
ก็จะเป็นอันเล็กๆแต่ว่าข้างในก็จะมีสารพิษค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ทีนี้ความเป็นพิษเนี่ยมันไม่ขึ้นอยู่ขนาด
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับสารที่อยู่ข้างใน
แปลว่าของเล็กก็อาจจะมีพิษมากกว่าของใหญ่
ใช่ค่ะ
โทรทัศน์ที่ตอนนี้ต้องโอ้โห50 นิ้ว70 นิ้ว90 นิ้ว
ค่ะ
ไม่จำเป็นว่าจะมีพิษมากกว่าโทรศัพท์มือถือในตัวเราเล็กๆ
ใช่ใช่ค่ะ นะอันนี้ก็ขึ้นกับเพศของสารที่มันอยู่ข้างในด้วย
ค่ะ
ซึ่งก็จะแตกต่างกันไป
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือหมายรวมถึงอุปกรณ์ที่เราใช้อำนวยความสะดวก
ค่ะ
แทบทุกอย่าง
ที่มีโลหะเป็นองค์ประกอบ
ที่มีโลหะเป็นองค์ประกอบในชีวิตประจำวันเรามีของเหล่านี้แน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในโลกนี้เนี่ยเขาตระหนักรู้และ พยายามที่จะกำจัดขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้ถูกต้องมากขนาดไหนคะถ้าเปรียบกับความตื่นตัวในบ้านเราในโลกเขาตื่นตัวขนาด
จริงๆต้องแบ่งกลุ่มของประเทศออกเป็นสองกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งพัฒนาไปเรียบร้อยอย่างเช่นอเมริกาญี่ปุ่นนะคะพวกนี้เขาจะมีการจัดการที่ดี ตั้งแต่ต้นทางเขาก็จะมีรุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆแต่เขาก็มีการเรียกเก็บของเก่าไปแล้วมีระบบการจัดการที่ดีอย่างที่สหรัฐอเมริกาเองก็จะมีกู๊ดวิล
ค่ะ
ทำหน้าที่เหมือนกับมูลนิธิเล็กๆซึ่งจะแยกชิ้นส่วนพวกนี้มาแล้วก็ขายต่อบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีโรงงานรีไซเคิล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างถ้าเป็นทางยุโรป ก็จะโดนกฎหมายบังคับว่าผู้ผลิตต้องรับผิดชอบกับสินค้าที่ตัวเองผลิต
ค่ะ
นำไปจัดการด้วย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นประเทศอย่างแอฟริกาอย่างประเทศแถบพวกเราเนี่ยก็จะน่าสงสารหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าความตื่นตัวน้อยแล้วก็เป็นคนรับซื้อฮะคือซื้อ สินค้าเหล่านี้จากประเทศอื่นๆมา อย่างเรายังดีหน่อยเราผลิตด้วยซื้อบางส่วนผลิตบางส่วนก็ยังถือว่าโชคดีแต่ประเทศที่ซื้ออย่างเดียวก็เหมือนบางที่เนี่ยฮะอย่างบางประเทศก็เอามือสองไปขายมืออีกประเทศหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเอาขยะนั่นแหละฮะไปขายประเทศหนึ่งใช้แป๊บเดียวก็หมดอายุเหมือนเมื่อก่อนเราก็เจอเหมือนกันแต่ตอนนี้เราเริ่มฉลาดเราก็จะมีการป้องกันอย่างเมื่อก่อนก็จะมีมิเตอร์มือสอง
อืม อืม ค่ะ
มาขายประเทศไทยนะฮะเอานำเข้ามาทั้งล็อตอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดเราไม่รู้ทันเราก็ไปซื้อมาใช้แป๊บเดียวก็ตกรุ่น
อืม
หรือตู้เย็นเคยได้ยินใช่ไหมตู้เย็นประเทศนั้นโอ้โหประสิทธิภาพดี เลิกใช้แล้ว
เลิกใช้แล้วจริงๆเป็นขยะจากประเทศเขาแล้วก็มาขายมือสองบ้านเรา
ใช่ ใช่เพราะออกรุ่นใหม่
อ่า
ประสิทธิภาพดีกว่าประหยัดไฟมากกว่าก็เลยเอารุ่นนี้มาให้เราใช้แทน
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็ต้องแบบให้คนของเราตื่นตัวรู้ทัน
ค่ะค่ะที่ผ่านมาก็เห็นพัฒนาการนะคะอาจารย์ขวัญก็คือ
ค่ะ
คนไทยเริ่มตื่นตัวมากขึ้นมีกระแสการรณรงค์มีอะไรต่างๆเผยแพร่ให้ข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆมากขึ้นอาจารย์ขวัญคิดว่าพอหรือยังคะวันนี้
ไม่พอค่ะเพราะจริงๆเนี่ย ขยะอิเล็กทรอนิกส์มีหลายแบบมากนะคะ คุณสอนสารลองนึกถึงเทอร์โมมิเตอร์ที่เมื่อก่อนเราใช้อันเล็กๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอตกพื้นปั๊บเนี่ยนะคะมันก็ข้างในจะเป็นสารประหลอด
ค่ะ
เราด้วยความเป็นเด็ก
นี่ก็พิษเลย
พิษตัวร้ายเลยค่ะ
ค่ะ
จำได้ไหมเราเป็นเด็กเราอยู่ห้องแลบแล้วก็เอามาปั่นเล่น
ค่ะ
แล้วมันก็จะแยกเป็นอันตัวเล็กๆได้อีกแล้วมันรวมกันได้ใหม่สนุก
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยนะคะตอนสัมผัสไปเนี่ยสารซึมเข้าผิวแล้ว
อืม
นะฮะอันนี้เป็นความที่เราไม่รู้
ค่ะ
และอย่างแบตเตอรี่ไฟฉายเนี่ยฮะ อันนี้ก็ตัวสำคัญเราใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งรวมกับขยะชุมชน
ค่ะ ค่ะ อืม
มันก็ไปรวมกันแล้วพอมันแตกออกมาข้างในก็เป็นสารที่มีทั้งประหลอดมีทั้งตะกั่วแล้วแต่ว่าเป็นแบตเตอรี่ประเภทไหน
โอ
พอ้มันลงดินมันก็ไปต่อค่ะมันก็เข้าห่วงโซ่อาหารเข้าอะไรต่อก็กลับมาที่เราเหมือนเดิมอันนี้เป็นความน่ากลัวที่เราคาดกันไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวเรามาดูตารางซึ่งแสดงให้เห็นว่าการคาดการณ์ขยะ
นะ
อิเล็กทรอนิกส์นะคะของกรมควบคุมมลพิษเขาคาดการณ์นับจากนี้ไปเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมากมายขนาดไหนนะคะแล้วเดี๋ยวมาฟังอาจารย์วิเคราะห์ต่อกัน นี่ก็เป็นตารางที่ท่านผู้ชม อยากจะให้ดูตามไปด้วยนะคะเป็นตารางคาดการณ์ปริมาณของ ผลิตภัณฑ์นะคะปี 2555 จนถึง 2559 จริงๆก็คือระหว่างนี้แหละค่ะมีทั้งเรื่องของโทรทัศน์กล้องถ่ายภาพวิดีโออุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะบันทึกภาพเสียงเครื่องพิมพ์เครื่องโทรสารโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์บ้านคอมพิวเตอร์ส่วนตัวเครื่องปรับอากาศตู้เย็นคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะมีซากผลิตภัณฑ์หมายความว่าท่านไม่ใช้สิ่งเหล่านี้แล้วอะค่ะแล้วทิ้งออกมาเป็นขยะเนี่ยตัวเลขที่เห็นอาจารย์อธิบายหน่อยค่ะเขาใช้หน่วยเป็นพันเครื่องอาจจะเข้าใจยาก
ค่ะอย่างโทรทัศน์เองในปี 2555 ก็จะมีประมาณ
ค่ะ
2,377,000 เครื่องนะ
ค่ะ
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 พอถึงปี59ก็จะเป็น2
ก็
ล้าน 7
ค่ะ
เป็นต้นไปอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักเนี่ยเขาแทนเป็นพันเครื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเลข4ตัวท่านผู้ชมดูเลข4ตัวก็จะกลายเป็นหลักล้านถ้าเลข3ตัวก็จะเป็นหลักแสนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่เราใช้กันอยู่ทุกวันบางบ้านใช้แล้วเปลี่ยนบ่อยๆ
ค่ะ
ยิ่งโทรศัพท์มือถือตอนนี้ทุกคนเปลี่ยนบ่อยมากยิ่งถ้าเป็นสาวกนะคะก็จะเปลี่ยนทุกๆรุ่นที่เขาออกมาใหม่อย่างนี้เป็นต้นซึ่งปรากฏว่าเป็นการสะสมของ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ขยะอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังอาจารย์ขวัญฤดีอธิบายให้ฟังอย่างชัดเจนกันต่อนะคะเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่ามันคือพิษที่รั่วไหลลงดินก็ซึมลงไปในดินในน้ำอะไรต่างๆนะคะช่วงหน้ามาฟังเรื่องของพิษจากขยะอิเล็กทรอนิกส์กันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
วุ้นไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้วุ้นไม่ชอบเลย เกลียดมาก เพราะวุ้นรู้สึกว่าแบบ ไม่ให้เกียรติเรา
มันจะชู้อะไรมากกว่าฉันจ๊ะ
สร้างภาพให้กันหน่อย
แอดโอ้โห เอาละเอาละกลับเถอะกลับเถอะกลับบ้านเถอะ
เพลงสากลอะ accent สำคัญมากดูไว้เป็นวิทยาทาน If I
คุณคะ
should
ไปหากินแมลงทางนู้น
เรายังคงอยู่กับดร.ขวัญฤดี โชติชนาทวีวงศ์ผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยกับประเด็นขยะอิเล็กทรอนิกส์พิษร้ายใกล้ตัวอาจารย์คะขอความรู้หน่อยค่ะขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมีพิษอะไรบ้างคะ
ยกตัวอย่างนะคะอย่างบางอย่างเนี่ยมีตะกั่
ค่ะ
วเนี่ยเราฟังชื่อก็ธรรมดาไม่มีอะไรเหมือนเราแบกเห็นช่างแบกกรีธรรมดาใช่ไหมคะแต่จริงตะกั่วจะมีพิษที่เขาเรียกว่ามีคนอยู่2วัย
ค่ะ
วัยที่ต่ำกว่าอายุ15เนี่ยก็จะ ทำให้พัฒนาการช้า ถ้าคุณหนิงเจอคนที่หัวโตเด็กที่หัวโตๆนะคะแล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อมือช้าขยับอย่างเงี้ยช้าไม่เหมือนเราเขียนภาษาไทยก็ช้าเนี่ยฮะอันนี้ก็จะมาเกิดจากพิษตัวนี้ซึ่งพิษตัวนี้กับมันจะมีผลมากกับเด็กอายุต่ำกว่า 15ใช่ซึ่งเขาอาจจะเป็นปัญญาอ่อนได้เลย
ต่ำกว่า 15 โอ
ถ้าเขาได้รับ้ต่อเนื่องมา ทีพอเขาถ้าเป็นปัญญาอ่อนขึ้นมาคุณหญิงลองคิดดูนะเด็กที่เป็นปัญญาอ่อนแล้วเนี่ยเราต้องดูแลเขา60
ค่ะ
ปีอย่างน้อย ถูกไหมฮะเราจะไปดูแลเขาแค่
อืม
เกิดมาก็ไม่ได้เพราะเขาเป็นภาระเราตลอด
อืม
งั้นถ้าเรามีสารเหล่านี้มากๆมันก็หมายความว่าจะมีเด็กจำนวนนี้ที่โตไปถึง60 ปีให้เรา ดูแล
อื
เด็กปัญญาอ่อนเยอะขึ้น
มค่ะ
หรือเด็กที่เรียนรู้ช้ามันก็เป็นภาระกับเราในแง่ของประกอบการประกอบอาชีพเหมือนกันแต่ถ้าอายุมากกว่า15ก็มีผลตามอาการก็จะมีแบบเรื้อรังก็คือโดนเข้าไปร่างกายแล้วอาจจะเจ็บกระดูกเจ็บแล้วแล้วแต่ถ้าเป็นเฉียบพลันก็คือโอเคนั้นโชคดีเราเรียกโชคดีก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
รับมากไปแล้วก็เสียชีวิตไปเลย <laughs> ไม่ต้องผจญมากมายอย่างนี้
โชคดี ค่ะค่ะ
ค่ะก็จะต่างกันอย่างแคดเมียมเองเนี่ย ญี่ปุ่นเองก็เคยเจอปัญหาแคดเมียมตกอยู่ในปนเปื้อนกับข้าวในนาข้าว
ค่ะ
แล้วผลต่อข้าวต่อน้ำแล้วคนทานเข้าไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าโรคอิไตอิไตคือนอนแล้วจะเจ็บ
อ๋อเคยได้ยินโรคอิไตอิไต
ตายแน่ตายแน่ที่ร้องตายแน่ตายแน่
มาจากแคดเมียม
ใช่ฮะแคดเมียม
ที่ปนเปื้อนอยู่ในดินในนาแล้วก็ในข้าว
ใช่ ค่ะซึ่งมองง่ายๆนะคะถ้าเรามีหลุมขยะอยู่เราก็ทิ้งแบตเตอรี่มือถือนะฮะหรือว่าไฟฉายนะลงในหลุมขยะแล้ววันดีคืนดีฝนตกมันก็จะชะล้างสารพวกนี้ออกมา พอมันเจอสภาพที่เป็นกรดเขาก็จะมีการเปลี่ยนเป็นเรียกว่า
ค่ะ
active มากขึ้นเขาก็เข้าสู่ระบบต่างๆได้ง่ายเกิดบังเอิญนะคะไอ้หลุมนั้นเนี่ยเปิดปิดไปเรียบร้อยแล้ววันดีคืนดีเราไปปลูกส้มอยู่ตรงนั้น
อืม อ่า
นะฮะเขาก็มีการวิจัยกันนะคะว่าไอ้พวกนี้ถ้าปลูกส้มแล้วลงที่ผลส้ม ค่ะเขา
อ๋อคนรับประทานส้มก็ได้พิษจากสิ่งที่มันปนเปื้อนอยู่ในนั้น
ใช่ ใช่แล้วคนนี้เขาจะมีกติกาอยู่อย่างที่เป็นญี่ปุ่นเขาจะบอกว่า พื้นที่ที่เขา นำมาใช้ประโยชน์จากการฝังกลบขยะเนี่ยนะคะห้ามปลูกไม้ผล
ค่ะ
เขาปลูกได้เฉพาะไม้ดอก
อ๋อค่ะ
แต่เราก็ต้องคิดต่อนะฮะ
แต่ไม้ดอกและสูดดมเป็นไงฮะไม่ขนาดนั้นไม่
ไม่ขนาดแต่ถ้าเกิดไม้ดอกตัวนั้นเสร็จแล้วนะคะเราไปเข้าเตาเผาขยะซึ่งอุณหภูมิต่ำกว่า800องศา
ฮะ
สารพวกนี้ก็ออกมาอยู่ดี
อ๋อเผาไหม้มันก็ออกมาเป็นควัน
ใช่ไหมมันก็จะต่อ มันก็ออก เป็นควันที่อันตรายกว่าเพราะสารพวกนี้จะมีผลมากโดยเฉพาะเรื่องของการสูดดม
โอ้โห
การทานก็เป็นแบบหนึ่งนะฮะแต่สูดดมเนี่ยสำคัญกว่าเพราะมันเข้าไปได้ตรงใช่แล้วดูดซึมได้เร็วนะก็จะมีผล
เร็วด้วยฮะ อืมโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะคะคุณผู้ชม
กับเราค่อนข้างเยอะ ค่ะ
เมื่อสักครู่ตะกั่วแล้วแคดเมียมแล้วมีอะไรอีกไหมคะที่เป็นพิษจากขยะอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อมีหลาย
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงปรอท
ค่ะ ใช่
ปรอท
ปลอดก็เหมือนกันแต่ปลอดเนี่ยก็ยังมีประเด็นที่เราต้องรีบจัดการกันหลายๆเรื่องปลอดนี่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้ที่เราห่วงกันนี่คือมันเป็นส่วนผสมหนึ่งของการอุดฟันอมัลกัมอะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
โอ้ยมันก็ใช้หลากหลายทั่ว
ทีนี้ใช่ ใช้อยู่ทีนี้นะตอนนี้เขามีงานวิจัยพยายามจะเปลี่ยนไม่ใช้สารตัวนี้ไม่ใช้ตัวอื่นก็จะแพงมากขึ้นแต่ลองคิดดูนะเวลามันอยู่ในร่างกายเราถ้าเราเสียชีวิตปั๊บเอาร่างไปเผาเนี่ยสารตัวนี้ก็ออกมาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันอยู่ในปากถูกไหมแล้วเวลาหมอทำฟันสมมติเราเกิด ซี่กันอุดไปแล้วผุขึ้นมาหมอจะต้องเลาะออกมาไอสารที่นี้ก็ลงมาในท่อน้ำอะค่ะ ถ้าไม่มีการจัดการมันก็ลงไปในรางน้ำเสียบ่อน้ำเสียก็เข้าสู่สิ่งแวดล้อมเหมือนเดิม
อื
นี่ก็เป็นปัญหาที่ประเทศไทยเนี่ยมีการจัดการน้อย
ม
เราจะเทียบกับพวกยุโรปก็คงจะยากนิดนึง
ค่ะ
ทีนี้ประเด็นนี้เราต้องคุยกันให้เยอะๆนะคะคุยให้ตื่นตัวอย่างเนี้ย คลินิกหมอฟันจะต้องมีระบบเก็บไอ้กากพวกนี้ไหมนะคะต้องเริ่มดูกันแล้วแล้วมีเทคโนโลยีใหม่ที่จะมาเปลี่ยนทดแทนได้ไหมก็ต้องเริ่มคุยกัน ค่ะ
ค่ะในบ้านเราเรื่องของการจัดการสมมติว่า ตู้เย็นเก่าอยากจะเปลี่ยนแล้วทีวีเก่าอยากจะเปลี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เราก็อาจจะมีเริ่มตั้งแต่ง่ายที่สุดที่คนไทยคุ้นเคยคือซาเล้
ใช่
งมารับซื้อของเก่าหน้าบ้านเลยนะคะแล้วก็ไปจัดการไปขายที่โรงกำจัดขยะคัดแยกขยะอีกต่อหนึ่งบางทีก็เอาไปบริจาค
ใช่ ใช่ ค่ะ
เนี่ยนะคะคนก็ยังบางทีเอาซ่อมแซมเอาไปใช้อีกอะไรอีกแล้วที่เหลือเนี่ยก็คือทิ้งเลยเอาไปกองไว้ที่ใดที่หนึ่ง
ใช่
แล้วบางทีมันก็ไปถูกกองเป็นภูเขาเหมือนที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปตอนเปิดรายการ
ค่ะ
แบบนี้ค่ะ
อันตรายมาก
ถือว่า อันตรายใช่ไหมอาจารย์
เพราะว่ามันถ้าเกิดไปกองไว้แล้วฝนตกนะคะฝนเนี่ยบางทีเจอมลพิษทางอากาศก็เป็นฝนกรดอ่อนๆ
ค่ะ
มันเป็นกรดอ่อนก็เจอสารพวกนี้มันก็จะไปช้าออกมา พอชะออกมาก็จะเป็นอนุภาคที่เขาเรียกว่าเป็นสารอินทรีย์เชิงอินทรีย์มันก็จะมีผลค่อนข้างจะรวดเร็วในการเข้าสู่สิ่งแวดล้อมได้เร็วขึ้นเข้าสู่ร่างกายคนได้เร็ว
ค่ะ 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 ค่ะ
พอประเด็นมันอยู่ตรงนี้ฮะเวลาเข้าสู่สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะเข้าระบบนิเวศ สมมติว่าเกิดไปตกอยู่ในน้ำเกิดปลาเนี่ยนะฮะไปรับสารตัวนี้เข้ามาจากอาจจะเกิดจากการกินแพลงก์ตอนที่มีสารปนเปื้อนแล้วเราก็มาทานปลาต่อมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยฮะ ถึงได้มีโรคประหลาดเกิดขึ้น
ค่ะ
ในที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ใช่ฮะ
ค่ะก็ น่าสังเกต น่าสังเกตว่ามีโรคประหลาดๆเกิดขึ้นเยอะในยุคสมัยเราปัจจุบันนะคะ สิ่งที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยว่ามันเป็นพิษแล้วก็ ออกมาจากขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ค่อยๆชะล้างหรือว่าลงไปในน้ำในดินอะไรมันวงจรเหล่านี้มันใช้เวลานานไหมคะ
ช้าล้าง ปนเปื้อนมา มันแล้วแต่สารแล้วก็ว่าจังหวะไปเจอกับอะไรแต่เมื่อไปเจอแพลงก์ตอนขึ้นมาแพลงก์ตอนตัวนั้น absorb ได้ดูดซึมได้ดีปลามากินแพลงก์ตอนต่อมันก็จะเร็วเพราะว่าปลาเนี่ยอายุเขาไม่นาน
อืม
เดือนหนึ่งเราก็เอามาทานกันแล้วอะไรเงี้ย มันตรงนี้ก็จะมีผลทันทีว่าแป๊บนึงก็เข้ามาละเพียงแต่ว่าถ้าร่างกายของเราเนี่ยคนที่ทานปลาตัวนั้นเกิดแข็งแรงนะฮะมันก็จะไม่มีผลอะไรมากมันก็จะขับออกสู่สิ่งแวดล้อมไปตามปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ร่างกายอ่อนแออยู่แล้วก็จะลำบาก
หรือป่วยอยู่ก็จะไปกันใหญ่เลย
ใช่หรือเป็นเด็ก เด็กก็จะรับได้เร็วแล้วก็อ่อนแอกว่าคนอื่น
ค่ะ
หรือหญิงมีครรภ์ก็จะเหมือนกันถ้าหญิงมีครรภ์นี่อันตรายมากเพราะจะไปถึงลูกด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะค่ะ
หญิงมีครรภ์อันตรายเด็กอายุต่ำกว่า15ปีลงไปอันตรายเพราะจะมีผลต่อพัฒนาการของเขาโดยเฉพาะพัฒนาการทางสมองอะไรแบบนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ขาแล้ว ตอนนี้ค่ะ คือทางสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ยเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่าเราคุยเนี่ยเราเห็นปัญหาแต่ว่าถึงแม้ว่าจะเห็นปัญหากันในกลุ่มเฉพาะยังไม่มากนักเนี่ย เราจะทำยังไงต่อดีคะอาจารย์
คือสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยเนี่ยพยายามเน้นในเชิงนโยบายเราก็ทำเรื่องของมาตรการทางเศรษฐศาสตร์คือจริงๆนะฮะหลักการเนี่ยการจัดการขยะตรงนี้มันจะมีปัญหาหลักๆอยู่2เรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือว่าใครจะเป็นเจ้าของขยะ
ค่ะ
จริงๆแล้วในผู้ผลิตเนี่ยจะรู้เลยว่าของที่ตัวเองขายชิ้นหนึ่งอ่ะประกอบด้วยโลหะอะไรบ้างสารตัวไหนมีผลอย่างไรเหมือนถ้าเขาเป็นคนดูแลขยะตัวนี้ได้เนี่ยมันก็จะจบปัญหาเขาก็จะไปสร้างโรงงานรีไซเคิลของเขาได้
ค่ะ ค่ะ
ขายเราแล้วก็เก็บมัดจำไปใช่ไหมคะพอได้มาก็ไปจัดการต่อปัญหาก็จะจบเวลาเขาจัดการเนี่ยเขาก็จะมีปริมาณขยะเยอะ
อืม อืม
เยอะเนี่ยเขาก็จะมีต้นทุนที่ต่ำลงในการรีไซเคิลได้ด้วย
อืม
แต่ปัญหาอีกโจทย์นึงก็คือว่า ค่ากำจัดหรือค่ารีไซเคิลไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเอาสินค้าตัวนี้จากบ้านหลังนึงเนี่ยฮะ ไปกลับสู่โรงงานเนี่ยมันใช้งบประมาณสูง อย่างคุณสายสวรรค์เอง2
อืม
ปีจะมีโทรทัศน์เครื่องหนึ่งเป็นขยะ
อืม
เขาจะมารอ2 ปีเอารถไปรับจากบ้านนี้ไปโรงงานเนี่ยไม่คุ้มฮะ
อ๋อ
มันก็ต้องมีเหมือนกับเป็นศูนย์กลางที่จะรวบรวมขยะเหล่านี้มาแล้วถึงเวลาพอได้ปริมาณเยอะก็ส่งเข้าโรงงาน
ค่ะ
ซึ่งจริงๆภาคเอกชนควรวางระบบนี้
ค่ะ
โดยที่รัฐอาจจะวางนโยบายให้นะว่าคุณจะต้องเรียกเก็บภายในปีนี้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เงี้ยคือไม่ทำให้เขาอยู่ไม่ได้แต่ขณะเดียวกันก็ให้มีความรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาก่อขึ้นมาเกิดขึ้นมาด้วยนะ
ค่ะ อืมประเทศอื่นๆมีต้นแบบที่อาจารย์อยากเล่าให้ฟังไหมคะ
โอ้ยเยอะมากเลยค่ะ
ระบบไหนที่อาจารย์รู้สึกว่า น่าจะเข้ากับเมืองไทยมากที่สุด
จริงๆมีทุกระบบเข้ากับทำไทยได้หมดอย่างญี่ปุ่นเองเป็นระบบมัดจำ
ค่ะ ค่ะ
อย่างคุณสายสอนซื้อตู้เย็นมาเขาก็ใช้สติ๊กเกอร์ใบหนึ่งเป็นเหมือนสแตมป์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
1,000 เยนนะ
ค่ะ
เมื่อเอาไปแล้วเนี่ย
เมื่อเลิกใช้แล้ว
เอามาเอาเงินคือเอามาซื้อตัวใหม่
มาซื้อตัวใหม่คือเอามา turn แล้วก็ได้1,000
เอาพัน
เยนกลับไปอ๋อ
ใช่นะฮะเขาก็จะมีต้นทุนในการที่จัดการ
ค่ะ
เรียบร้อยนะฮะก็จะง่ายของเยอรมันก็คล้ายๆกันคือระบบมัดจำแต่เยอรมันก็จะรัฐบาลเข้มแข็ง รัฐบาลจะบอกเลยว่าแต่ละปีก็จะเปลี่ยนนโยบายเช่นปีนี้จะต้องรีไซเคิลเหล็กกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันภาคเอกชนจะไปทำอะไรก็ตามคุณจะไปทำวิธีไหนก็ตามเนี่ยจะจ้างเทศบาลอะไรก็ตามแต่คุณต้องได้เปอร์เซ็นต์นี้กลับมา
อืม
รายงานกลับสู่รัฐ
ไม่สนวิธีการขอผลลัพธ์เท่านี้
ใช่
เป้าหมายร่วมกัน
ใช่แต่ภาคเอกชนก็จะใช้หลักการเดียวกันคือไปตั้งโรงงานรีไซเคิลร่วมกันแล้วก็จ้างเทศบาลเก็บ
ทั้งประเทศ
พอจ้างเทศบาลเก็บก็ถูกต้องถูกไหมคะเพราะเป็นที่รวมมันก็จะเกิดได้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ของคนไทยมันมีประเด็นที่อยากจะฝากไว้ด้วยค่ะนอกจากเชิงนโยบายทางเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยคนไทยเนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างนึงคือมีร้านซ่อม
ค่ะ ค่ะ
ยุโรปไม่มี
เราประหยัดไงฮะอาจารย์เราไม่มีตังค์แบบญี่ปุ่นสหรัฐยุโรปเขาหรอกซ่อมจนมันใช้ไม่ได้อะปะผุก็แล้วทำอะไรก็แล้วเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ใช้ต่อ
ใช่ ใช่ ของเขาค่าแรงแพงไงคะเขาก็เลยไม่มีระบบนี้
อืม อ๋อฮะ
นี่เรามีระบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องเอาคนเหล่านี้มาฝึก
ฝึกทำอะไรคะ
เอามาสอนให้วิธีการที่จะซ่อมบำรุงให้ดีที่สุด แล้วก็แยกชิ้นส่วนให้เป็นหมดโอกาสที่จะใช้งานแล้วให้แยกให้เป็น
อ๋อ ซ่อมไม่ไหวแล้วก็ต้องแยก
แยกแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยฮะ อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นของแพงหมดนะคะ
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกก็เกรด A แต่ละชิ้นส่วนแพงหมดนี่เขาแยกถ้าเขาแยกเป็นเนี่ยแล้วเขาส่งไปถูกที่เนี่ย การรีไซเคิลก็จะเกิดขึ้นง่ายแล้วเขาก็ได้รายได้กลับไปด้วย
อืม อ๋อ
ดีกว่าไปพอแยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วไปให้วัด วัดก็เอาไปกองรวมกันเพราะวัดก็ไม่ทำอะไรต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันก็เป็นภาระต่อนะ
ค่ะก็ไป
จริงๆเนี่ยใช่
แพร่พิษที่วัดอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้นอืม
ใช่ ค่ะ ค่ะทีนี้
แล้วเราจะเริ่มทำยังไงอะคะอาจารย์แบบเนี้ย
ก็จริงๆต้องเอาพวกนี้มาอบรมต่อคือเรื่องมาเทคโนโลยีมันเปลี่ยนทุกวัน
อืม
จบมาแล้วเนี่ยเมื่อ20ปีที่แล้วโทรทัศน์รุ่นใหม่ก็ไม่มีละไอ้รุ่นใหม่ก็เขาก็ทำไม่เป็นเอาเขามาพัฒนาให้เขาซ่อมให้เราให้ได้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็อาจจะชิ้นส่วนนั้นไม่ต่อชิ้นส่วนนี้ก็ใช้งานได้อีกมันก็ทำให้สินค้าตัวนี้แทนที่จะทิ้งเร็วขึ้นภายใน2ปีอาจจะยืดไป4ปี5ปี
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณก็น้อยลงเราก็มีเวลาตั้งรับที่จะจัดการขยะรุ่นใหม่ได้ทัน
ค่ะ
นะ
รัฐบาลต้องตั้งแต่วางนโยบายเลยนะคะแล้วก็เรื่องของการเติมองค์ความรู้องค์ความรู้ไม่น่าจะแพ้ใครในโลกค่ะเพียงแต่ว่าระบบบริหารจัดการที่จะทำให้เป็นรูปธรรมต่างหากแล้วก็การฝึกอบรมบุคลากรที่เกี่ยวข้องให้มาอยู่ในกระบวนการนี้อย่างมีประสิทธิภาพอันนี้อาจารย์เน้นย้ำมากนะคะทีนี้ในระดับครอบครัวเราท่านจะดูแลตัวเองอย่างไรให้ปลอดจากพิษของขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะช่วงหน้ากลับมาฟังค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ฮะ ค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่เราได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่ใหญ่กับน้องเล็กของเรานะคะ
ค่ะอย่างนั้นก็ตื่นเช้านิดนึงนะคะ แล้วก็มาดูกันเผื่อว่าบางเรื่องบางราวอาจจะไปตรงกับเรื่องราวที่คุณอยากจะรู้ก็ได้
ก็ฝากเรา3คน3รุ่นไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ 9:30 นทุกวันศุกร์ทางช่อง 3 Family ค่ะ กับรายการ Lady 3 Gens
กับรายการ Ladies Presents
ท่านผู้ชมที่ฟัง Lightning Talk มาตั้งแต่ต้นนะคะ คงจะเริ่มสะดุ้งแล้วล่ะค่ะ โอ้โห บางคนดูทีวีไปด้วย ก็ยังเล่นโทรศัพท์มือถือยังแชทไลน์อะไรแบบนี้นะคะ บางคนเด็กๆ ยังอยู่หน้าจอคอม ยังเล่นเกมคอมพิวเตอร์ ยังนู่นนี่นั่น แล้วก็ลุกไปเปิดตู้เย็นแปลว่ารอบตัวเราในบ้านมีขยะอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งถ้าเราเลิกใช้ มันคือขยะทันทีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ขวัญอยากจะบอกทุกๆบ้านอย่างไร ว่าเราจะทำอย่างไรให้ห่างไกลพิษของขยะอิเล็กทรอนิกส์คะ
อันที่หนึ่งเนี่ยต้องดูก่อนนะว่าเราความเสี่ยงอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ทุกบ้านมีเหมือนกันคือหลอดไฟนะคะ
ค่ะ
หลอดไฟเนี่ยมีทุกบ้านหลอดยาวๆหลอดสั้นใช่ค่ะอันนั้นจะมีสารประหลอดอยู่
ค่ะ ฟลูออเรสเซนต์เนี่ยนะคะ นั่นไง
ถ้าแตกเมื่อไหร่นะฮะก็ต้องเอาเด็กออกก่อนเลย
อืม
นะมันฟุ้งกระจายไม่ใช่เป็นผงขาวผงขาวๆที่เรามองไม่เห็นนะอันนี้จะอยู่ข้างใน
ค่ะ
นี้เนี่ยถ้าเกิดเคสนี้มาเนี่ยให้เอาเด็กออกแล้วก็ทำความสะอาดเร็วๆแต่ทางที่ดีนะคะก็ เวลาทิ้งก็ทิ้งให้กับอยู่ในถังสีส้มเขาให้เขาจัดการให้เรียบร้อย
ควรจะห่อจะให้เรียบร้อยฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ในเรื่องของอันของเด็กเนี่ยต้องระวังของเล่นเด็ก
อะไรบ้างฮะ
คือตอนนี้มันมี เมื่อไม่นานมันจะมีเรื่องของ สินค้าจีนมาสินค้าจีนเนี่ยนะคะเอาซาวเบลรุ่นเก่าจำได้ไหมคะสมัยเราเรามีซาวเบล
สี ฮะ ฮะ
เอาซาวเบลมาทำเป็นหูฟังแล้วก็ต่ออุปกรณ์นิดหน่อยเข้าไป ขายเป็นของเล่นเด็ก10 บาท
โอ้ มีอย่างนี้ด้วยค่ะ
มี ลูกเราก็จะไปซื้อมาเนี่ยมันก็จะเล่นเนี่ยเขาโดยที่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
อีกอันคือเรื่องของแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายอยากจะเน้นว่าให้ซื้อสินค้าที่มีอายุการใช้งานนาน
ค่ะ
อย่าไปใช้แบบใช้แป๊บเดียวแล้วทิ้งราคาถูกนะฮะ
ค่ะ
ทิ้งแป๊บหนึ่งก็จะเป็นขยะทันที
ค่ะ
แล้วเวลามีนะคะก็เก็บรวบรวมไว้แล้วไปส่งตามจุดที่เขามีรับ อย่างที่ทางสถาบันก็จะมีตู้รับให้
ให้เฉพาะเจาะจงอย่าไปเที่ยวทิ้งขยะรวมกับขยะอย่างอื่น
ใช่ ใช่แล้วก็รวมกันไว้นะคะแล้วก็ทิ้งมาที่แบบให้เป็นหมวดเป็นหมู่ซะ
ค่ะ
นะคะอย่างถ้าเป็นเครื่องพวกโทรทัศน์ต่างๆก็รอสักนิดก็ดีนะคะเพราะว่ารอให้มันแบบมีปริมาณพอที่จะคนมาเก็บไปนะแล้วไปจัดการให้เรา
ค่ะ ค่ะ แล้วอาจารย์คิดว่าคนที่อย่างรับซื้อของเก่า ซาเล้งหรือว่าแม้แต่กระทั่งเป็นกิจการ SME ขึ้นมาที่รับซื้อและกำจัดขยะเนี่ยนะคะอย่างนี้คือต้องเสี่ยงกับพิษขยะอิเล็กทรอนิกส์ไหมคะ
ก็มี เสี่ยงสูงนะคะทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ถ้าเกิดเขาแค่ซื้อเป็นชิ้นแล้วก็ไปขายเป็นชิ้นอันนี้ไม่มีปัญหา
ไม่เป็นไร
แต่ที่มีปัญหาประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่บางจังหวัดที่เราเห็นบางในรูปนะคะก็คือว่าอันนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเดิมเนี่ยไปรับซื้อจากอุตสาหกรรมมาแล้วก็มาแยก
ค่ะค่ะ ค่ะ
พออุตสาหกรรมรู้ว่ามันมีผิดกฎหมายก็เลยเลิก
ค่ะ
ก็เลยเป็นเอาเป็นรถกระบะไปเล่ตามหมู่บ้านแล้วรับซื้อจากที่เรามีกันในบ้านมานะ
ค่ะ
แล้วในการแกะเนี่ยแกะไม่เป็นคือพวกนี้เวลาเข้าไปโรงงานรีไซเคิลของต่างประเทศนะเขาก็จะมีเป็นโต๊ะเขาก็จะมีเครื่องเจาะ หมุดแต่ละตัวออกมาแล้วแกะชิ้นส่วนเขาก็จะเอาชิ้นส่วนบางอย่างแยกหมวดเลย และอะไรที่แบบเป็นปัญหามากมีมูลค่าสูงเขาก็จะแยกอย่างทองนะฮะ
อืม ค่ะ
แพลตินัมของแพงเนี่ยเขาจะสกัดออกไปเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีของที่แบบ toxic มลพิษสูงๆก็จะแยกมา
ค่ะ
บางอย่างส่วนใหญ่จะรีไซเคิลได้จะมีน้อยมากในชิ้นหนึ่งนะคะที่จะมีรีไซเคิลไม่ได้
อืม
เขาจะแยกออกไปจากการต่างหาก
เพราะฉะนั้นสิ่งที่บ้านเราขาดอยู่คือระบบการจัดเก็บที่ดีและคัดแยกที่มีคุณภาพ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะอืม
ทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะช่วยพวกซาเล้งต่างๆก็ต้องช่วยให้ถูกวิธีให้เขารู้ว่าเขากำลัง
ค่ะ
จะเจอสินค้าอะไรอยู่
ค่ะ
และตรงนั้นมีผลอย่างไรกับเขาบ้าง
ค่ะแล้วเราทิ้งเราจะช่วยยังไงคะอาจารย์เช่น
นะ แล้วเขาอย่าไปทิ้งซีซัว
หีบห่อให้ดีอย่าไปทิ้งปนกันเละเทะไปหมดเป็นขยะถุงเดียวกันคนที่มาล้วงมาหยิบเลือกขยะไปก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
ควรจะแยกแล้วก็บางทีอาจจะมีน้ำใจเขียนติดอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดบ้านเราไม่มีถังแยกแต่ถ้ามีถังแยกก็จงทิ้งขยะตามถังแยกแต่ละประเภทอันนี้ดีที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกเรื่องคือว่าสารพวกนี้ไม่ควรเจอความชื้น
ค่ะ
อย่าไปทิ้งกับขยะเปียก
ค่ะ
เพราะที่ทิ้งขยะเปียกปั๊บมันก็จะแพร่ได้เร็ว
ค่ะ
นะคะและอย่างถ้าที่เมื่อกี้พูดถึงพวกซาเล้งต่างๆเนี่ยถ้าเขามีความรู้นะเขารู้ว่าหลอดไฟแตกแล้วอันตรายเขาจะดูแล
อืม
แล้วก็จะจัดการแล้วเขาก็จะรู้ว่ามันส่งที่ไหนดี
อ่า
เขาก็เป็นหูเป็นตาให้เราคือถ้าเขามีความรู้แล้วถ้าเราช่วยเขาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะค่ะแหมก็ไม่เพียงแต่เป็นภาระของสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยนะคะแต่ว่าทุกๆหน่วยงานรวมถึงประชาชนผู้บริโภคทุกคนเจ้าของทุกๆบ้านนะคะที่เราเป็นคน ซื้อ สินค้าอิเล็กทรอนิกส์มาใช้แล้วเมื่อเลิกใช้เราก็กลายเป็นหนึ่งในคนสร้างขยะอิเล็กทรอนิกส์ออกไปสู่ตลาดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างไรเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยจากพิษของขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะได้ความรู้มากมายเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ นี่ก็คือประเด็นที่อยากจะฝากไว้สำหรับทุกๆบ้านนะคะขยะอิเล็กทรอนิกส์เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆเลยแต่ว่าย้อนกลับไปก็คือว่า คงจะต้อง เลือกซื้อเลือกใช้แล้วก็ใช้ประโยชน์จากสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ให้ยาวนานที่สุดให้คุ้มค่าที่สุดจะได้ไม่ก่อขยะมากเกินความจำเป็นด้วยนะคะอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ฝากกันในคืนนี้ค่ะแต่เมื่อมันต้องเป็นขยะแล้วก็จะต้องทิ้งแล้วก็เข้าสู่กระบวนการกำจัดอย่างถูกต้องนะคะวันนี้ดร.ขวัญฤดี
ค่ะ ค่ะ
โชติชนาทวีวงศ์ผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยและดิฉันสายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะ